มีใครตามหรือเปล่ามีใครตามหรือเปล่า โอ้ หวาดเสียวเหลือเกินครับลูกนี้
กีฬาฟุตบอลหญิง
โอ้ เป็นการเข้าใจผิดของเดนหลังเล็กน้อยครับนี่ โอ้ คลิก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 อย่างนี้นี่ มีหวังหวาดเสียวครับนี่ ตั้งเตะจากเขตประตูของน้องเกมครับ มองซ้ายมองขวา มองหน้ามองหลังจะจ่ายให้ใครดี
เตะมาไกลๆสิลูก
จดจดจ้องจ้อง หายใจลึกๆแล้วก็ยาวไปครับนี่นะครับโยนไป ลูกออกข้างสนามไป น้องอาแม่จะเป็นฝ่ายได้ทุ่มครับ ทุ่มโดยหมายเลขแปดสิบแปดครับทุ่มขึ้นมา ว่ายังไม่ผ่านน้องแกมครับ ทุ่มขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับหลุดขึ้นมาเบอร์ห้าหมายน้องแกม
มาเร็วเออ โอ้ยมันหยุด
สาดบอลยาวลูกออกข้างสนามไป
กองกันอยู่หมองเดียว ไม่สูอยากกองกันอยู่หมองเดียว
น้องแกมจะเป็นผู้ได้ทุ่มครับขอประทานอภัยครับน้องอาแม่ครับ น้องอาแม่จะเป็นฝ่ายได้ทุ่มค่อยๆขยับขึ้นมาครับหมายเลขแปดสิบแปดจะเป็นฝ่ายทุ่มครับทุ่มขึ้นมาหมาย จุดนัดพบครับหมายเลขหกน้องเกมลากยาวไปลากยาวไปขึ้นบอลหลบหนึ่งหลบจอย โอ้โห
แผนกกองเชียร์
อ้าว ลูกออกหลังประตูไปครับตั้งเตะจะเขตประตูของน้องอาแม่ครับ
ครึกครื้นมาก
นี่คือคู่ชิงชนะเลิศครับ
แผนกกองเชียร์
ระหว่างโรงเรียนบ้านน้องเกมกับน้องอาแม่ครับ สองตำบล
น้องเกมน้องอาแมะ
โคจรมาเจอกันครับ ในนัดชิงชนะเลิศ
เอาไหมล่ะโอ้ยเร็วเร็วเร็ว
น้องอาแม่ได้บอลขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งโดยหมายเลขยี่สิบหกจับ